ไฟล์แดชบอร์ดคือแดงอร่าม สอบถามมาได้เนาะ อันไหนที่ทวีพร พอที่จะบอก ไอ้ขูดมะพร้าว มาคุยเฉยๆ เอาจริงๆอะแดงทุกช่องแล้วเนี่ย ทำงานไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยนะ เชิญชวนเนาะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆดื่มกาแฟกับคุณสุภักมาจ้า วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิป ไม่ขึ้นนะ มาละ อิจฉาตาร้อนกลัวน้องไก่ ใช่ไหมพี่พรน่าจะแก่กว่าเนาะ น้องบันเทิง <laughs> บูนบานบราโก สวัสดีจ้า มาพบกับท้าวิพรฟ้าหยิบยื่นโอกาส
ไม่ คอมเมนต์ไม่ขึ้นจ้ะ
เจอแล้วเจอแล้ว เออ ทำงานไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยนะ เดียคุณสุกัญญาเนาะ เจสุก็กินข้าวร่วมวงกับเพื่อนๆเนาะก็น่ารับประทาน ได้ให้พรก็พยายามที่จะแนะนำเนาะแนะนำเพื่อนๆเนาะก็ไม่ได้มีความรู้ <laughs> สวัสดีพี่แสนด้วยนะจ๊ะว่ะคุณอรนุชก็บอกว่าสวัสดีพี่แสนพี่แสนโป๊ มะพร้าวมันเน่าก็เลยมาให้น้องไก่เยอะมากเลยที่สวนหลังบ้านอะ มัน เดี๋ยวก่อนคิดชื่อก่อน สวัสดีคุณบอนบี้คุณศิริลักษณ์ก็สวัสดี ทักทาย ใจกดหัวใจให้เพื่อนๆเนาะ และเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะกลับตามบ้านเรามาเนาะพยายาม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาคุยเล่นๆเฉยๆ คุยสักครึ่งชั่วโมง ผ่านแล้วผ่านแล้วนะจ๊ะ ผ่านแล้วก็มานะที่ก็พยายามอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็หลายหลายคนหลายท่านก็ผ่านมาแล้วเนาะ นะเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ มันจะเป็นเชื้อราแล้ว ก็เลยเอามาขูดให้น้อง ยายมนทา ฤทธาพรมแมนบอยายแดง กำลังคิดชื่ออยู่ สวัสดีทัก ก็ไปทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ใจเย็นๆ เนาะ เทพพรก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันทุก ไม่ได้สวยเซ็กซี่เหมือนแม่เบี้ยนะ อยากเห็นท่าขูดมะพร้าวเหมือนในละครไหม ไก่เนาะ ไก่ทวีพรมีเยอะไง เราก็ประหยัดต้นทุนเนาะ ก็มีมะละกงมะละกออะไรก็ <laughs> จะไปจับโคให้ที่ทวีพรแป๊บนะ คู่ชีวิตใครคู่ชีวิตมันเนาะ นางคำเงินอินคำก็สวัสดีทักทายพี่เอศิโรรัตน์เนาะ คุณฟ้าใสก็สวัสดี ไม่เหมือนบ้านแม่เลยเนาะ นกเขาหลายตัว ใช่ นกเขา สว ด้วย แกชอบบินอยู่ข้างหลังนะ <laughs> อันนาเนาะ บางคนที่เขาไม่ไลฟ์สดเขาก็ผ่านอยู่นะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเนาะ พยายามไลฟ์สดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ผ่านเนาะ เหมือนยายพูนน่ะ ยายพูนก็ทำจนสำเร็จเนาะ ก็เป็นสุทรัพย์สิน <laughs> เมื่อก่อนก็สุทรัพย์สินเนาะ ไปไหนก็บันเทิง บันเทิง ไปก็ไปช่วย กำลังจะถึงจ้า รอสิริรักษ์แป๊บนะ สิริรักษ์ก็มีรถคันเดียวเนาะ <laughs> พูดไป มันมีกลิ่นแล้วนะ ไม่ใช่มะพร้าวดีนะ มันเป็นมะพร้าว พอแล้ว พอแล้ว ปิดเลย มาทักทายเพื่อนๆ ใครที่ท้อไม่อยากทำ ให้บอกก็ขอเป็นพลังบวกให้ทุกคนเนาะ มันมีปลายทางเนาะ ก็พูดคุยทักทาย ตอบกลับเนาะ การตอบกลับเพื่อนๆ ในไลฟ์สดจะเพิ่มการเข้าถึงได้ดีเนาะ ฟังเดี๋ยวเป็นคนเสียนิสัยนะ เข้ามารับชมนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ แอบมาดู ฝากชมพี่โค รักทุกคน มาครบแก๊ง ยังขาดยายออมสิน ยายออมสินไปแต่งงาน พูนทรัพย์ ผู้ใดมีธุระก็ไปทำก็ได้นะ ที่พอก็เกรงใจ เกรงใจเนาะ แต่ก็มาสวัสดี ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ ที่ยังไม่จบการศึกษาด้วยเนาะ ก็ทำทุกอย่างเนาะ ให้เพื่อนๆ มีพลัง พูนทรัพย์ ผู้ใดมีธุระก็ไปทำก็ได้นะ ที่พอก็เกรงใจ เกรงใจเนาะ แต่ก็มาสวัสดี พาดวงแก้วมารับชมแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้านะทวีพร สวัสดีจ้า หลานปังปัง น้องไก่เนาะ ไก่ทวิพรมีเยอะไง เราก็ประหยัดต้นทุนเนาะ ก็มีมะละกงมะละกออะไรก็ วันนี้ก็ขูดมะพร้าวแล้วก็จะเอาไปตากแดดนะ อุ๊ย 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 ปี้บ่ได้ลง คนงานไปตัดรออีกแปลงแล้วจ้า เอากะลามะพร้าวมาทำอะไรจ้า เอามา สวัสดีจ้านางฟ้า คุณอรนุชก็บอกว่า สวัสดีจ้านางฟ้า นี่ก็เป็นเดอะแก๊งนางฟ้าเนาะ คุณพี่อรนุชก็ ไม่ได้สวยเซ็กซี่เหมือนแม่เบี้ยนะ อยากเห็นท่าขูดมะพร้าวเหมือนในละครไหม ก็กาก <laughs> กากว่ากำลังขูดมะพร้าวอยู่ <laughs> อะไรนะ เมขลาเนาะ ในหนังอะ ใช่ไหม ก็ทักทายกันนะจ๊ะ ก็ฝากคุณขูดมะพร้าว แล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆ เฉยเฉย งานไปเลย เราก็ต้องทำงานหน้าที่ของเราเนาะ บางคนกับพ่อบ้านไม่เหมือนกันเนาะ เชิญชวนเนาะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆ ดื่มกาแฟกับคุณสุภักมาจ้า วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิป เชื้อราละ น้องไก่ก็มีเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ เร่งผลิตอาหารน้องจะได้โต ให้พรกับผ่านแล้วนะจ๊ะ กำลังจะถึงคิวไปจับโคให้เปิดอยู่ มาทักทายจ้า มา มา แต่ก็น่ารักแหละ ก็ชอบ มาขูดมะพร้าวช่วยทวิพรหน่อย <laughs> มะพร้าวแห้งที่หลังสวนอะ มันเน่า มันตกลงมา สวัสดีจ้า คิดถึงทุกคน สู้ๆ นะจ๊ะน้องรัก อ๋อ ใช่แล้ว ยายแดง สวัสดีคุณมาลัยเนาะ คุณสุภาคก็บอกว่า ยินดีต้อนรับค่ะ คุณศิโรรัตน์ คุณมาลัยก็ อันนี้ก็เป็นเจ๊ดันของทวิพรตั้งแต่ให้พรยังไม่จบมหาลัยเนาะ <laughs> ตอนนี้จบแล้วนะ แสบตา มีหัวใจขึ้นด้วยเนาะ ดีใจ๋ตวยเน่อ คุณพี่แรงกายแรงใจที่เหลืออยู่เนาะ คุณจุฑารัตน์ คู่ชีวิตใครคู่ชีวิตมันเนาะ นางชำเงินอินคำก็สวัสดีทักทายพี่เอศิโรรัตน์เนาะ คุณฟ้าใสก็สวัสดี คุณชัชวาลก็สวัสดีทักทายทุกท่าน แรงกายแรงใจที่เหลืออยู่ ดีเจ้าน้อง น้อง ดีใจ๋ตวยเน่อ คุณพี่แรงกายแรงใจที่เหลืออยู่เนาะ คุณจุฑารัตน์ คุณชัชวาลก็สวัสดีทักทายทุกท่าน แรงกายแรงใจที่เหลืออยู่ ดีเจ้าน้อง น้อง ดูได้นะ ลองดูเนาะ บางคนก็มีปัญหานะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็ไปเขย่า คนงานไปตัดรออีกแปลงแล้วจ้า เอากะลามะพร้าวมาทำอะไรจ้า เอามาขูดมะพร้าวเฉยๆ